You can learn English from your mistake.
Confidence is the one word can change your life forever.
Attention! Cap off!
ตามระเบียบพักแล้วถ้าเกิดไม่ตามระเบียบพักแบบว่าพักเฉยๆพักชิลๆ
At
นี่พักไปแล้วใช่ไหมนี่พักไปแล้วใช่ไหมเนี่ยอันนี้ชิลแล้วโหยยังหล่อเป๊ะยังหล่อเป๊ะ
ยังหล่อเป๊ะอยู่เลยอะ
เอ้ยยังไงนะขออีกรอบ คิ้วโอเคได้เอาใหม่ <coughs> English afternoon โอ้โหวันนี้มาแบบว่ามีระเบียบมากเพราะว่าอยู่ที่โรงเรียนจ่าอากาศนะคะ Hey we are
Nice to meet you. I'm Air Technical Student Kitapon Chawadikampan. My nickname is Om.
Good ต่อ
I am a technical laughter.
Laughter
Yes. Laugh out loud.
เสียงหัวเราะ Laughter I love it yeah รู้มาว่าที่นี่นะคะเขาพูดภาษาอังกฤษกันเยอะมากอ่ะไหนสมมติสมมติเอาเอาท่านลองเดินมา
Attention!
Good morning. Why?
Hey good morning how are you today
I'm okay.
What
I'm okay.
คำสั่งภาษาอังกฤษมีอะไรน่าสนใจมากวันนี้เราจะให้นักเรียนจ่าอากาศเป็นคนสอนค่ะ one two three
Attention! Cap off! Attention!
Attention เป็นการ stress ที่ถูกต้องมากไม่ใช่ attention นะคะแต่เป็น attention อะไรที่มันลงท้ายชั่นๆลองเปลี่ยนเป็นเฉินอย่างเช่น action
Action.
television
Television.
section
Section.
ชอบชอบชอบ
Attention. แปลว่าแถวตรงครับ
แถวตรงอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็หลังจาก attention เสร็จปุ๊บ
Cap off เป็นการถอดหมวกครับ
แล้วถ้าเกิดใส่หมวกอะคะ
Cap on ครับ
cap on โอเคก็คือหมวกขึ้นมาอย่างนี้เอาไปใช้ได้นะคะเวลาใส่อะไรก็สิ่งนั้น on shades on cap on
Cap on!
แล้วถ้าตามระเบียบพัก
พักก่อนแม่
ตามระเบียบพักภาษาอังกฤษต้องพูดยังไงอินมากอินมาก
Parade
มันคือ parade parade ก็คือแถวนั่นเองนะคะเหมือนขบวนพาเหรดแบบนั้นนะพาเหรดเดียวกันไม่ใช่ palace palace อันนั้นจะเป็นปราสาทนะคะ
Parade rest
parade rest ก็คือ
ตามระเบียบพัก
แล้วแล้วถ้าเกิดไม่ตามระเบียบพักแบบว่าพักเฉยๆอย่างเงี้ยค่ะพักชิลๆต้องกลับไปแถวตรงก่อนได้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 
ต้องกลับมาแถวตรงก่อนนะครับ Attention! At ease.
นี่พักกันแล้วใช่ไหมนี่พักกันแล้วใช่ไหมเนี่ย พอนี่คือพักชิลๆก็คือคำว่า at ease นั่นเอง ease ที่แปลว่าแบบ easy easy อ่ะจะชิลยังไงก็ได้ so you know at ease at ease ก็จะแบบนี้นะคะ นี่ชิลแล้วหัวยังหล่อเป๊ะยังหล่อเป๊ะ
ยังหล่อเป๊ะอยู่เลยอ่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าพักแบบเลิกแถวหรืออะไรอย่างเงี้ยคะต้องพูดว่าอะไรคะ
Fall out ครับ
fall out
คือการเลิกแถวครับ แต่ว่าพร้อมที่จะกลับมารวมครับ
อ๋อ พักไปก่อน เลิกไปไหนเดินไปไหนก็ได้
พักไปก่อน
แต่ว่าต้องมีการกลับมาเรียกแบบ attention
ครับ
อ้าวแล้วถ้าเกิดว่าเลิกเลยแบบจบหมดแล้ววันนี้
Dismiss ครับ
อ่า dismiss เอาไปใช้ได้เลยนะคะ dismiss dismiss คือ
เลิกแถวเลยครับ ไม่มีการกลับมารวมแล้วครับ คือพักเลยครับ
อ๋อคือจะไปไหนก็ไป ไปไหนก็ไป
ครับ ครับ ครับ
Dismiss.
ภาษาอังกฤษมันสำคัญยังไงคะ
The English is the key to break through the wall of communication. You can communication everywhere because English is the main language in the world.
อะอยากจะบอกอะไรบ้างมีคนที่เขาอยากฝึกภาษาอังกฤษแต่ไม่กล้า
Uh, you don't need to scare because if you speak wrong, that means you are still practice. Keep practicing.
You can learn English from your mistake. The mistake will teach you.
Confidence is the one word can change your life forever.
Good for us.
โอเค
Try to speak to them.
บอกเลยนะคะ ผ่านมาโรงเรียนเนี่ย speak English with them, right? Because they are ready to talk to you in English. Spirit มาเต็มแล้วขนาดนี้ เก็บพลังของเขาไปใช้ speak English. Alright, dismiss.